เย้ โรงเรียนเปิดเทอมสักที มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเยอะแยะเลย
Oh.
โอ้ยอาจารย์ใหญ่คะหนูดีใจมากเลยค่ะที่ได้เข้าโรงเรียนนี้ นี่คือหนังสือเชิญของหนูค่ะ อาจารย์ใหญ่จะให้หนูเข้าเรียนใช่ไหมคะฮ่าเป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้ เธอจะมาเรียนกับเราเหรอ ครับครับครับแน่นอนอยู่แล้วครับกำลังรอเธออยู่พอดีเลยเนี่ย จริงเหรอคะ เฮ้สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นักเรียนทุกๆคน นี่คือแอบบี้เธอจะมาเรียนที่โรงเรียนของเราครับ เป็นไปไม่ได้อะเอาละจ้าเด็กๆจ๋าเข้าเรียนก็ได้แล้วเนอะเราจะไหวกันละจ้าเพื่อนๆ เธอออกจะ จนมากๆเลยนะนั่น ยินดีต้อนรับนะจ๊ะแอบบี้หวังว่าเธอจะชอบที่นี่นะ นี่คือโรงเรียนที่ดีที่สุดในเมืองแห่งนี้เลยเด้อ ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะคุณครู อ้อรอแป๊บนึงเด้อ อาจารย์มีของจะให้เธอด้วยแหละ นี่คือหนังสือเรียนของเธอจ้ะ เย
Oh, wow.
้ ขอบคุณมากๆเลยเด้อครู และนี่ก็คือชุดนักเรียนของเธอจ้าอ่ะเดี๋ยวก่อน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเด้อ จะต้องจ่ายเงินมาก่อนสิแม่หนู หนูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะคุณครู โอ้ยนองั้นก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ อันนี้เสื้อผ้าเก่าๆ เธอสามารถเลือกได้ตามสบายเลยเด้อ สุดยอดไปเลยค่ะ หนูไม่เคยเห็นเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย อีกลิ่นเหม็นชะมัดเลย เฮ้ย ฉันพูดจริงๆนะ แล้วว่าแต่เธอมาจากไหนกันเหรอ มิเชล เงียบๆหน่อยสิ ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่ เฮ้สวัสดีจ้าทุกคน ฉันจะต้องนอนตรงไหนหรอ ข้างบนเตียงหรือว่าข้างล่างเตียงหรอ โอ้อย่านะ เตียงเต็มหมดแล้วจ้าแม่นาง
No.
อย่าได้คิดเชียวนะจ้ะนอนพื้นเลยจ้าแม่นาง โอเคจ้ะก็ไม่เป็นไร ก็ดูสะอาดสะอ้านดีออกเฮ้ยเตียงของเราน่านอนดีจัง
Oh.
จ้าจ้าตามสบายเลยนะจ๊ะ <laughs> เช็คชื่อเด็กๆ แอดลี่ มาค่ะ มิเชล อยู่นี่ค่ะ แอบบี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แอบบี้หายไปไหนกันล่ะเนี่ย หนูอยู่นี่ค่ะคุณครู <laughs> อ๋ออยู่นั่นเองหรอกเหรอ มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยจะเปลี่ยนจะแปลง ก็อย่างเช่นแถวรออาบน้ำยังไงล่ะ อีกนานไหมครับเนี่ยชักจะทนไม่ไหวแล้วเด้อ ลองเคาะอีกทีดูสิ ห้องน้ำนั่นมันไม่ได้เป็นของเธอคนเดียวนะ อ้าวอาจารย์เองหรอกเหรอครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ <laughs> นี่เป็นการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่ดีจริงๆเลย <laughs> กลิ่นอะไรตุๆกันแน่เนี่ย แอดลี่งั้นเธอเข้าก่อนเลย เธอรีบไม่ใช่เหรอ ก็ไปสิ ขี้ซื่อบื้อชะมัดเลย พร้อมแล้วครีมบำรุงครบครัน <laughs> โอเค ทีนี้ฉันก็จะเดินออกไปอย่างเชิดชัย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อะไรจะดีไปกว่านี้อีกล่ะใช่ปะ งั้นมาต่อกันที่ขาดีกว่า โอ้ว้าวผ่อนคลายดีจังเลย ยอดเยี่ยมที่สุดเลยอะโอ้ยก็ฉันบอกเธอแล้วไง ยังไงวันนี้เราก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอก ช่างมันเถอะนะยังไงเช้าฉันก็ไม่มีทางยอมแพ้หรอก ไง เพื่อนๆจ๋า มาอาบน้ำเหมือนกันเหรอ อ้าวหวัดดี เราไม่มีทางยอมแพ้เธอหรอก อ้าว ฉันก็จะใช้ห้องน้ำเหมือนกันนี่นาเฮ้ยล่ะจ๊ะ เธอคิดผิดแล้วล่ะ ใช่ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะยะ โอเคฉันก็จะรอกับพวกเธอนี่แหละเอ๊ะว่าแต่ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วจะรอห้องน้ำไปทำไมกันเล่าในเมื่อทำห้องน้ำเองก็ได้นี่เนาะ
Yay.
อ้ายดีจัง <laughs> ผ่อนคลายสุดๆเลยอะจริงด้วยเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยนี่เธอจะบ้าไปแล้วเหรอยายนั่นน่ะทำอะไรของเขากันล่ะเนี่ยเธอก็เห็นเหมือนกันกับที่ฉันเห็นใช่ปะเอ้าว่าไงจ๊ะเพื่อนๆฉันว่าเราไปกันดีกว่านะเนาะ อร่อยสุดยอดไปเลยอะอร่อยจุดๆพูดอะไรของนายเนี่ยของเราอร่อยที่สุด อุ้ยอร่อยชะมัดเลยกินเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเบื่อ ก็ได้ก็ได้ ไหนเอาของนายมาลองชิมดูหน่อยสิเดี๋ยวก่อนฉันว่ามีคนมานะนั่นก๊อกก๊อกก๊อกตรวจขนมขบเคี้ยวเร็วเข้าอย่าให้เขาเจออะไรเชียวนะรีบซ่อนขนมกันด่วนจีเลยเร็วๆให้ไวให้ไว ก๊อกก๊อกจะเข้าไปแล้วเด้อ หวังว่าคงจะไม่เห็นอะไรหรอกนะหวังว่าทุกคนจะจำกันได้นะว่าห้ามเอาขนมขบเคี้ยวเข้ามาในนี้ยืนขึ้นน้อยก็กะเอาไว้อยู่แล้วเชียวโอ้ยสวยแล้วไงนี่มันหมายความว่าจะได้ฮะเอ๊ะแม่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 ของดีซะด้วยเซ่ค่ะเต็มที่เลยนะคะอาจารย์จบกันหมดแล้วชีวิตของข้าที่นี่ก็ถึงตานายบ้างแล้วนายบอกมาสิว่านี่มันไม่ใช่ของนายหาต่อไปหาต่อไปครูจะยึดให้หมดเลยคอยดูสิโอ้ยขนมของเราถูกยึดเอาไปหมดเลยเราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะทีนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลิ่นหอมอะไรอะแล้วมันมาจากไหนกันนอกบาดนี่แจ๋วได้เวลาอบขนมแล้วฮะ กลิ่นหอมชะมัดเลยอ้าวเอ๊ะเธอว่าไงเธอนี่มีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกแล้วนะเนี่ยนี่เธอจะบ้าไปแล้วเหรอโอ้ยวัฟเฟิลเธอทำได้ยังไงกันนะเดบบี้อุ้ยเธอนี่สุดยอดไปเลยเดบบี้เอ้ย อร่อยสุดๆเลย ว้าวสเก็ตบอร์ดของเธอสวยดีนี่เพื่อนไงทุกคนจ๋าอ้าวว้าวแอลลี่นั่นมันทองคำแท้เลยเหรอแล้วนั่นมันทำมาจากเพชรของแท้เลยเหรอสเก็ตบอร์ดเงินของฉันน่ะดูเจ๋งกว่าเยอะเลยใช่ปะไงทุกคนจ๋าเธอชอบของเล่นอันใหม่ของฉันปะ เอาแอบบี้ระวังหน่อยสิ เก็บของของนายให้ดีๆหน่อยสิเดินดูเท้าของตัวเองให้ดีกว่านี้หน่อยไหมฮะง่ายแม่นางแอบบี้อาจารย์มีของจะให้เธอด้วยแหละ ว้าวนี่หนูจะมีล็อกเกอร์เป็นของตัวเองแล้วเหรอคะใช่แล้วครับนี่ครับตกแต่งได้ตามใจชอบเลยเด้อว้าวเก่าแค่ไหนกันแล้วเนี่ยไหนขอดูข้างในหน่อยสิ
Wow. Wow.
ว้าวสุดยอดมีของข้างในเยอะแยะเลยอ่ะมีทั้งกลองจอคอมโอ้โหโต๊ะอย่างเจ๋งอ่ะโอ้ว้าวได้เวลาเปิดท้ายขายของกันแล้วล่ะ <laughs> นี่เธอจริงจังปะเนี่ยของแบบนั้นใครเขาจะไปซื้อกันแล้วอุ้ยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยอาจารย์จะซื้อแจ็คเก็ตตัวนั้นได้เลยค่ะอาจารย์ใส่อย่างสมเกียรติเลยนะคะ วันนี้คือวันพบปะผู้ปกครองขอให้มีความสุขกันนะเด็กๆสวัสดีค่ะแม่ดีใจจังเลยค่ะที่แม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแม่ติดสายสำคัญอยู่นะอยากจะเห็นเกรดหนูไหมคะแม่หนูตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะเก่งมากจ้ะเก่งมากเอาไปเอาไปแค่นี้ก็น่าจะพออยู่นะเดี๋ยวแม่คะแน่นอนค่ะหนูกำลังรออยู่เลยเนี่ยอะไรนะคะใกล้ถึงแล้วเหรอคะว้าว ให้มันได้อย่างนี้สิทำแบบนี้เป็นประจำเลยนี่ของฉันเหรอไอโฟนอีกเครื่องแล้วหรือขอบคุณนะคะแม่เฮ้ยแต่ฉันไม่ได้อยากจะได้แบบนี้สักหน่อย แม่คะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยว้าวสวยจังเลยลูกรักเอ้ยแม่ดีใจกับหนูจริงๆเลย ใช่แบบที่หนูคิดใช่ไหมคะแม่แน่นอนจ้ะลูกรัก homemade คุกกี้แบบที่ลูกชอบยังไงล่ะจ๊ะ กินเลยลูกรักกินเลย แม่ขาอร่อยที่สุดเลยค่ะเฮ้ยว่าไงจ้าเพื่อนๆนี่แม่ของฉันมาหาแน่ ฉันก็อยากจะได้แบบนี้เหมือนกันนะโอ้โอมาเลยจ้ามาเลยมีคุกกี้เยอะแยะเลยนะ ให้พวกหนูจริงๆเหรอคะดีใจจังเลยค่ะ กินเลยจ้ะวันหลังแม่จะเอามาเยอะๆเลยนะ แอดลี่ตื่นได้แล้วอรุณสวัสดิ์นะครับเร็วเข้าตื่นตื่นพระอาทิตย์ขึ้นแย่ตูดแล้วเด้อว้าวสุดยอดไปเลยดูสิว่าอาจารย์เอาอะไรมาให้ขอบคุณค่ะอาจารย์ มิเชลสุดที่รักจ้าจ๋าตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วลืมตาสิจ้าคนดีคนดี ว้าวดีจังเลยค่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับเด็กๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์เล แอบบี้ตื่นได้แล้วได้เวลาเข้าเรียนแล้วเด้อโอ้ยตกใจเบิร์ดแล้วอาจารย์จะตะโกนโบกเวกโวยวายทำไมกันล่ะคะเนี่ยนี่ให้หนูล่ะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ กินเข้าไปได้ยังไงกันล่ะคะเนี่ย วันนี้เราจะเรียนเรื่องการออกแบบธนบัตร100 ดอลลาร์อาจารย์รอแบงค์ร้อยใหม่จากทุกคนอยู่เด้อเอาลงมือทำกันได้เลยเด็กๆโอเคค่ะเริ่มลงมือแล้วนะคะงานถนัดของเราอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะเพื่อนๆเฮ้ ว้าวน่าสนใจดีฮะฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไงแล้วเราล่ะเดนิสฉันขอยืมสักใบสองใบได้เปล่าอ่ะเชอฝันไปเถอะแม่นางฉันไม่มีทางให้เธอยืมหรอกนี่จ้าแอบบี้เอารีบลงมือทำได้เลยเร็วเข้าหนูทำเสร็จแล้วค่ะครับเชิญเลยครับแอดลี่นี่คือแบงค์แอดลี่ใหม่ล่าสุดจ้ะแน่นอนว่าจะต้องมีใบหน้าของฉันอยู่ด้วยนอกจากนี้ยังมีดวงดาวและก็สูตรคำนวณต่างๆอีกด้วยนะเยี่ยมยอดเก่งมากเก่งมากเอาปรบมือปรบมือเอาละจ้ะมิเชลที่นี่ก็ถึงตาเธอแล้วนะจ้ะเดี๋ยวก็รู้ว่าไผเป็นไผแบงค์ใหม่นี้เต็มไปด้วยเรื่องราวของแฟชั่นใหม่ล่าสุดนะคะเก่งมากเลยเก่งมากเลยมิเชล อะไรกันนักกันหนาเนี่ยไม่มีใครจะชนะฉันได้หรอกเดี๋ยวก็รู้ว่าไผเป็นไผอ๋อเหรองั้นก็ออกมาเลยเดนิสเป็นแบงค์ใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมและกิ๊บเก๋สุดๆใครอยากจะโดนเปย์ขอให้บอกขอให้บอกโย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  ถูกใจป้าป๋าสุดๆแอบบี้พี่ก็ถึงตาเธอแล้วนะอีโอ้ยไปตากีเดียดเทนอไอ้เจ้าเด็กคนนี้นี่ไม่รู้วิธีใช้เงินด้วยซ้ำ เล่ามาเล่าเรื่องขนหัวลุกกันหน่อยดีกว่าฉันจะเริ่มแล้วนะฉันจะเล่าเรื่องขนคิงลุกให้ฟังทุกๆเรื่องราวเลยคอยดูซิ อย่าหยุดเลยหยุดหยุดหยุดจงฟังกันให้ดีๆนะวันหนึ่งตอนฉันกำลังเริ่มเดินไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่งสวัสดีค่ะคุณตาถึงมากเลยนะคะเนี่ยคุณลูกค้าเพื่อเธอจะต้องคิดไม่ถึงแน่เลยว่าฉันเลือกชุดอะไร ขอโทษนะคะคุณลูกค้าวงเงินของคุณเต็มหมดแล้วค่ะเหรอคะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะงั้นลองใบนี้ดูสิคะใบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะใบนี้ล่ะคะค่ะก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยลองใหม่ดูสิคะพี่ขอโทษทีนะคะคุณลูกค้าโอ้ยตายสิเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันเนี่ยทำไมจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับฉันด้วย มันเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของฉันเลยล่ะเพื่อนๆโอ้ยอุ๊ยน่ากลัวชะมัดเลยแล้วเธอผ่านมันมาได้ยังไงกันเนี่ยฮะนี่เธอจริงจังเหรอเนี่ยเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะฉันมีเรื่องที่น่ากลัวกว่านี้อีกคือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะกลางคืนดึกดื่นคืนหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บมีคนโทรเข้ามาน่ะขอรับสายก่อนเฮ้ยบ้าชะมัดเลยเธอถืออะไรในมือน่ะช่วยด้วยโทรศัพท์คนถังแตกใช่ใช่ป้ารีบไปกันเถอะเราเร็วเข้าสิฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่แม่จะต้องไม่เชื่อหนูแน่ค่ะเพื่อนๆของหนูน่ะทำตัวแปลกๆ คำนวณสัดส่วนของทองคำทำอะไรกันอยู่เหรอโอ้ไม่อยากจะเชื่อสายตานี่พวกเขาอ่านหนังสือกันด้วยเหรอเนี่ยแอบบี้เงียบๆหน่อยไปให้พ้นเราเลยไปเรากำลังยุ่งกันอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือจ้าขอโทษทีจ้าฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ฉันว่าเธอเชื่อเรานะนั่นเยี่ยมเลยเอาละเรามามันกันให้สุดเวียงกันเลยเย้ โว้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 งานนี้มันจะต้องสนุกสนานแน่นอน มามันกระจายกันเลยดีกว่าโยโย่ เจ๋งเจ๋งอุ้ยสนุกสุดๆไปเลยเป็นไปไม่ได้พวกเขาทำอย่างนี้ได้ยังไงกันเนี่ยนี่เพื่อนๆพวกเธอหลอกกันใช่ไหมว้าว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 น่าสงสัยทำแม่งเสียจริงเอ๊ะว่าแต่พวกเขาทำอะไรกันอยู่เนาะหยุดทุกคนหยุดฉันว่าอาจารย์มานะนี่แอบบี้แอบบี้ฉันให้เธอหมดเลยไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกเด้อเดี๋ยวพวกเธอจะไปไหนกันน่ะป๊อดปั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 ดใครเป็นคนทำแอบบี้เธอถูกลงโทษเธอจะต้องทำความสะอาดสะอ้านทั่วทั้งโรงเรียนแห่งนี้แล้วอาจารย์จะจับตาดูเธออ๋อว้าวท่าไม่ค่อยจะดีเลยแฮะเพื่อนๆใช่น่าสงสารจังเลยแอบบี้เอ้ย เอาล่ะจ้ะทุกคนทำตามฉันเลยนะแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแข็งแรงกว่านี้หน่อยสิเยี่ยมมากเยี่ยมมากฉันมาแล้วจ้าฉันมาแล้วเฮ้ยเธอใส่ชุดอะไรกันล่ะเนี่ยโอ๊ยไม่เข้าท่าเอาซะเลยนี่เธอจะบ้าไปแล้วเหรอไม่เธอก็เห็นเหมือนกันใช่ปะโอ๊ยขนฉันลุกไปหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยน่าขยะแขยงชะมัดเอาล่ะเอาล่ะเธอเต้นกับเราไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันคิดอะไรดีๆออกละถ้าเกิดว่าเราเยี่ยมมากเลยแอบบี้มากับฉันสิเร็วๆ 1 2 3 4 1 2 3 4ใช่เลย นี่แหละทีมของเรา มาสิแอบบี้แล้วเข้าสวัสดีจ้าทุกคนทีมมาคอสมาแล้วจ้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับการแสดงของพวกเธอนี่สุดยอดมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะเราซ้อมกันหนักมากๆเลยค่ะอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์เป็นเกียรติของพวกเราสุดๆเลยครับสวัสดีค่ะทุกคนฉันดีใจสุดๆเลยนี่คือเหรียญรางวัลเหรียญแรกของฉันเลยนะคะเนี่ย อาจารย์ว่ามันใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนมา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 ถ่ายรูปรวมกันเร็วเร็วเข้า